สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง TommyLion นะครับ วันนี้ก็อยู่กับแอป Render Z ของเรานะครับผมก็จะมาจัดทีม Full Liverpool นะฮะชุดปัจจุบันนะที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเข้ามาในแอปก่อนเลยนะครับผมตอนนี้ก็พิมพ์ไปนะสโมสรเป็น liverpool นะครับ ตำแหน่งแรกนะครับที่ผมจะเลือกก็คือจะเป็น LW ก็หนีไม่พ้นใครครับก็จะเป็นหลุยดีอาร์ตนั่นเองครับตัวนี้ผมจะเอาเม็ดส้มเทน30เลยนะครับผมแล้วตัวนี้อัพเป็น สายฟ้า3นะครับผมแล้วก็เป็น โต้กับ1นะครับผมตัวนี้แล้วก็กดใช้ไปเลยครับผม แล้วต่อมานะครับจะมี ST 2 ตัวนะครับ ST ตัวต่อมาก็จะเป็น ตัวปัจจุบันเลยแล้วกันครับเป็นดิโก้โจต้านะครับที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยครับผมตัวนี้ก็เม็ดส้มเหมือนกันครับผมอัพให้เต็มครับมีอะไรอัพให้เต็มหมดเลยจะได้รู้นะครับตัวนี้ก็เล่น LW ได้ด้วยนะเป็น ST แล้วก็สามารถโยกไปเล่น LW ได้นะตัวนี้กับดิโก้โจต้านะฮะได้2เท้าด้วยครับผมแล้วก็ ตำแหน่งต่อมาก็ไม่มีครับในนี้อย่าผมพิมพ์หาเองก็ได้ฮานูเยสของเรานั่นเอง นูเยสก็จะเป็นร่างนี้ครับร่าง เขาเรียกว่าร่างอะไรล่ะ ร่างแห่งความตายอะไรนะเป็นการ์ดที่เพิ่งเข้ามาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ stat 102เลยเอามาเล่นนะปั่นซ้ายคมๆนะตัวนี้ก็เอาให้เต็มครับ เม็ดส้มนะครับเทน30ครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับใครที่เอาจะไปจัด full Liverpool อะไรเนี่ยชุดปัจจุบันคิดไม่ออกอะไรยังไงก็ดูตัวตามนี้เราเอาไปลงเล่นไปจัดไปซื้อกันเลือกสรรได้เลยนะครับตามงบนะครับว่าถ้างบไหวก็เอาปีสูงๆได้หรือว่าถ้างบไม่ไหวก็ลดปีลงมาครับต่อไปก็ เป็นตำแหน่ง RW ครับ RW ก็หนีไม่พ้นครับน่าจะเป็นบังโมนะซาร่านั่นเองครับตรงนี้ บังโมของเราก็เอาร่างใหญ่สุดเลยละกันครับผมตัวนี้ก็เม็ดส้มนะครับผม นี่ผมก็อัพเต็มตัวนี้เล่น RM ด้วยนะครับเล่น RM ได้ด้วยนะครับผมถ้าเราอัพเต็มนะก็เล่น RM ได้ สำหรับบัมโมซาร่านะครับต่อไป CM ก็จะเป็นโซโบสไลน์นี่แหละครับหรือว่าผมทางนี้เอาเป็นแม็กอเลเตอร์ก่อนละกันครับตรงนี้แม็กอเลเตอร์ก็ เม็ดส้มนะครับเทนเข้าไปเล่น CAM CDM ได้นะครับตัวนี้เล่น CAM CDM ได้นะก็ถือว่ามีประโยชน์ค่อนข้างมากครับเล่นได้3ตำแหน่งด้วยกันครับตัวต่อมาก็จะเป็นโซบอสไลน์ของเรานั่นเองครับก็จะเป็น เนี่ยตัวนี้ก็เล่น CAM ได้นะถ้าอัพเต็มนะครับเป็นอัพเป็นส่งบอลเป็นอะไรเป็นกล้ามก็ได้ครับเดี๋ยวผมอัพเป็นกล้ามไปละกันครับผมตัวนี้ก็ เข้ามาใหม่นะเล่น CAM ได้ CM ได้นะก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับต่อไปเป็น LB ของเรา LB ก็จะมีโรเบอร์สันหรือเปล่าครับถ้าไม่แน่ใจเหมือนกันครับเป็นโรเบอร์สันปีนี้ละกันครับผมก็น่าจะมีแค่ตัวนี้แหละครับผมก็อัพเม็ดส้มเหมือนเดิมครับผมเทน30นะ ก็เล่นได้แค่LB จริงๆนะตัวนี้ แล้วก็มาเป็น CB CB ของเราก็จะเป็นฟันไดล่ะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นฟันไดฟันไดก็ ร่าง ballon d'Or เลยแล้วกัน ร่าง ballon d'Or นะครับ ก็เม็ดส้มไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็นี่ครับอัพเต็มๆไป หรือว่าเราอยากดู stat เราก็เข้าไปดูได้นะว่าแบบ stat ย่อยๆอะไรยังไง อันนี้ผมจัดเป็นแนวทางทีมเฉยๆนะครับผม แล้วก็ตัวต่อมาครับเป็น CB อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะเป็นโคนาเต้นะครับผมโคนาเต้ร่างนี้น่าจะอัพstat น่าจะอัพไปถึง105นะใครมีก็รีบไปซื้อไว้แล้วราคาก็น่าจะตันๆแล้วแหละตอนนี้หรือว่าใครยังไม่มีก็แบบค่อยไปซื้อก็ได้นะ ตัวนี้เพราะว่าราคามีแววน่าจะลงอีกอยู่เพราะว่าขึ้นไปสุดเพดานแล้ว ส่วน RB ก็น่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเป็นเทนอาร์โนของเรานั่นเองครับผม ตัวนี้ก็ใส่ไปเลยครับเม็ดส้มนะ ตัวนี้ก็เล่น CDM ได้นะ ตัวนี้ก็เล่น CDM เก่งนะครับผมส่วนโกก็จะเป็นนะครับอลิซอนเบเกอร์นะครับผมเป็นร่างใหม่ล่าสุดเลย ballon d'Or ครับผมนี่ฮะ ก็เป็นยังไงบ้างผมครับผมสำหรับ Full Liverpool ของเรานะครับ วันนี้ก็เป็นแนวทางให้นะครับสำหรับใครที่จะไปเล่นเกมFC Mobile นะอยากทำ Full Liverpool แต่ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ดูตัวของผมเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นแนวทางให้นะครับสำหรับ FC ของ liverpool นั่นเองครับ คลิปหน้าอยากให้ผมทำ full team ของทีมไหนนะฮะก็เมนใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างยังไงนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ